สวัสดีค่ะ ดิฉันนางเยาวลักษณ์บึงกระเสริมนะคะ จากศูนย์ปฏิบัติธรรมจังหวัดตราดค่ะ จากการที่ได้มาอยู่ตรงนี้เป็นสิบปีแล้ว ไม่เคยเจอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยิ่งใหญ่พอสมควร แล้วจากการที่มัคคทายกจากทุกอำเภอของเรามารวมตัวกัน การจัดอบรมสัมมนาครั้งนี้ มีความประทับใจเกิดขึ้น เห็นทุกคนทุกท่านที่มารวมตัวได้ใส่ชุดสีขาวกฐินทั่วไทย สามหมื่น วัดค่ะ อุบาสกอุบาสิกาแก้วรุ่นที่หนึ่งนะคะ ของจังหวัดเราเลย ครั้งแรกใน ตั้งแต่แรกเริ่มมามีครั้งแรกที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ได้เห็นการรวบรวมมคทายกวัด สาธุชนต่างๆ ที่สามารถมาได้มาร่วมตัวกับเราเพื่อที่จะมารับรับรู้ถึงการทำงานของเรา เพื่อที่จะนำไปปฏิบัติ ไปแนวทางเดียวกันนะคะ มีความมีความรู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ที่ทุกท่านได้มาแล้วมีความรู้สึกว่ายินดี พร้อมที่จะร่วมมือกับเราการมาอบรมครั้งนี้เขาก็มีทุกท่านแลดูมีความสุขมคทายกท่านก็มีการตอบรับจากการอบรมสัมมนาครั้งนี้ของเรา มาครั้งนี้นะคะที่เราได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ จากการอุบาสกอุบาสิกาแก้วครั้งนี้หนึ่งเรามาร่วมกันสวดมนต์นั่งสมาธิ แล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน ทำให้ไปทำให้การทำงานของเราร่วมกันไปแนวทางเดียวกันสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ ภาพนี้นะจากที่ไม่เคยเกิดขึ้นเลยในจังหวัดตราดของเรา มันก็จะเกิดขึ้นทำให้เราเกิดความภูมิใจว่าเออสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีนะที่เราได้รับมาและจะนำปฏิบัติต่อไปค่ะ บุญกฐินสามมันเป็นบุญใหญ่ มันเป็นบุญใหญ่มากที่เกิดขึ้นโดยที่เราไม่คิดว่า ในชีวิตนี้เราจะได้เจอ เราจะต้องทำให้ดีที่สุด ทำให้สุดชีวิตของเรา ช่วยกันช่วยเหลือกัน เพื่อให้ศาสนาเราอยู่ได้ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยที่เมตตากรุณา กับพวกเราทุกคนและขอให้หลวงพ่อมีอายุ ไขยืนยาวนานดูแลพวกเราต่อไป เพื่อที่จะเพื่อที่พวกเราจะได้ร่มใบบุญจากหลวงพ่อนะคะ ให้หลวงพ่อมีความสุข แล้วก็ดูแลพวกเราให้ได้ถึงที่สุด พวกเราข้าพเจ้าจะ ทำตามให้ถึงที่สุด จนกระทั่งชีวิตจะหาไม่เลยค่ะ สาธุค่ะ